Lebensmüde ใครรู้จักคำนี้บ้างเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ได้มาจากการนั่งดูการ์ตูนเยอรมันเมื่อเช้านี้นะคะ ก็เลยอยากเอามาสอน lebensmüde ในความหมายที่มันเป็นสำนวนนะ ภาษาพูดนะ ใช้กับอะไรที่มันเหมือนกับว่า เสี่ยงเสี่ยงอะเสี่ยงเสี่ยงหรือแบบตกใจนะคะ ตัวอย่างเช่น แบบพระเอกเนี่ยกำลังจะเข้าไปในที่ที่อันตราย เพื่อนก็เลยพูดว่า Bist du lebensmüde? Bist du lebensmüde? แปลว่าเธอเนี่ยนะ อยากตายหรือไง หรือว่าเธอจะไปทำอะไรเสี่ยงๆอย่างนั้นทำไม นี่คือแบบแรก หรืออีกแบบหนึ่งเราใช้ lebensmüde ในความรู้สึกที่มันแบบเหนื่อยล้ากับชีวิต หมดกำลังใจกับชีวิต อย่างเช่น Er ist lebensmüde เขาว่าเหนื่อยล้ากับชีวิตนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ให้เอามาเล่าให้กันฟังนะ ย่อยง่ายเข้าใจได้ใช้ได้จริงนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งคนที่กำลังอยากจะเริ่มต้นเรียนเยอรมันนะคะ อยากเรียนกับคนที่สอนเข้าใจง่ายๆ ไม่ตัดสินนักเรียนไม่ว่านักเรียน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันไปตลอดนะคะ ไม่ว่าพี่จะมีพื้นฐานหรือไม่มีมาเรียนด้วยกันนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตกชั่วโมงละสามสิบกว่าบาท สอนละเอียดมากๆ และตรวจการบ้านตัวต่อตัวในราคาเท่านี้นะคะ เพราะอยากช่วยคนไทยที่งบประมาณน้อยๆ แต่ว่าอยากเรียนจริงๆ แล้วก็ไม่กล้าเรียนกับใครอ่ะ มาเรียนด้วยกันได้นะคะ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หรือว่าคอร์สเยอรมันในร้านนวดเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตรวจการบ้านจริงทักมานะคะ มาดูตัวอย่าง มาดูรีวิว มาดูการทำงานของพวกเราว่าเราตั้งใจจริงๆนะคะ สนใจก็ทักมานะคะ